เนื่องจากเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูง ผลิตสูงถึง 883 ล้าน จึงทำให้มีหลายบล็อกหลายพิมพ์ และมีบล็อกที่มีราคาหลักสิบ และบล็อกที่มีราคาหลักแสน เหรียญที่ผมพูดถึงนี้นะครับ เป็นเหรียญ สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ พบกับผมแบบนี้เป็นประจำทุกวันช่วงเวลาบ่ายๆ กับเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์เหรียญที่ระลึก หรือธนบัตร บางคลิปวิดีโอผมก็จะประกาศรับซื้อเหรียญ บางคลิปวิดีโอผมก็จะจัดอันดับและอัปเดตราคาของเหรียญ หรือบางวันก็จะมีวัตถุมงคลสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญกษาปณ์ไทยที่มีจำนวนการผลิตที่สูงที่สุด พร้อมอัปเดตราคาของเหรียญ เหรียญกษาปณ์ไทยที่ผลิตในสมัยรัชกาลที่ 9 ผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ.แรกคือปีพ.ศ. 2493 จนถึงปีสุดท้ายที่เลิกผลิตคือปีพ.ศ. 2560 ผลิตยาวนานมาหลายปีมากนะครับ จึงทำให้บางเหรียญบางรุ่นมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูง เหรียญในสมัยรัชกาลที่ 9 จะมีหลายชนิดราคานะครับ มีทั้งชนิดราคา 5 สตางค์ 10 สตางค์ 25 สตางค์ 50 สตางค์ 1 บาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาทนะครับ จะไม่รวมถึงเหรียญที่ระลึก มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญที่ 1 เป็นเหรียญครุฑปีพ.ศ. 2517 เหรียญ1 บาทที่มีกระแสที่ร้อนแรงตลอดมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ เหรียญ1 บาทครุฑรุ่นนี้ ด้านหลังเหรียญจะเป็นเหรียญพญาครุฑที่มีลักษณะของครุฑที่แตกต่างจากเหรียญรุ่นอื่น ลักษณะเฉพาะที่แตกต่างก็คือช่วงขาของเหรียญพญาครุฑปีพ.ศ. 2517 จะเหยียดตรงพร้อมที่จะโฉบเข้าไปจัดการเหยื่อต่างกับลักษณะเหรียญครุฑปีพ.ศ.อื่น ที่บางเหรียญขาจะงอ หรือบางรุ่นจะเป็นเหรียญครุฑเหลี่ยมไม่กลมเหมือนเหรียญครุฑปีพ.ศ. 2517 เหรียญพญาครุฑต้องอาศัยธาตุลมในการออกฤทธิ์ ถ้าเหรียญจะเป็นเหลี่ยมจะไม่เป็นธาตุลมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญที่มีกระแสที่ร้อนแรง แต่ค่อนข้างที่จะเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่สูงอยู่เหมือนกันนะครับ เหรียญนี้ผลิตสูงถึง 248,970,000 เหรียญ มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ 300 บาท ส่วนเหรียญที่ผ่านใช้ผมยังไม่มีข้อมูลในการรับซื้อนะครับ เหรียญที่ 2 เหรียญ50สตางค์ปีพ.ศ. 2500 หรือเหรียญ50สตางค์หลังตาแผ่นดิน เหรียญรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีความเข้มขลัง ก็เนื่องจากหลังเหรียญรุ่นนี้เป็นตาแผ่นดิน ซึ่งตาแผ่นดินนี้มีความมงคลในตัว พกพาแล้วเป็นสิริมงคล เรียกทรัพย์ และป้องกันอาถรรพ์ได้ตามความเชื่อของคนโบราณ จำนวนการผลิตของเหรียญปีพ.ศ. 2500 เหรียญ50สตางค์นี้นะครับ ผลิตสูงถึง 450,520,000 เหรียญ นั่นคือจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้ยังไม่มีการรับซื้อ แต่เหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะครับ มีราคาตามหนังสือคู่มืออยู่ที่100 บาท ไปต่อกันที่เหรียญที่ 3 เลยนะครับ เหรียญที่ 3 เป็นเหรียญ1บาท ปีพ.ศ. 2520 หรือเหรียญ1บาทเรือสุพรรณหงส์เหรียญรุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด2บล็อก ก็คือบล็อกพู่สั้นและบล็อกพู่ยาวสำหรับวิธีดูเหรียญนะครับ ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้ได้บล็อกที่หายากจะเป็นบล็อกพู่สั้น ส่วนบล็อกที่ผลิตเยอะกว่าจะเป็นบล็อกพู่ยาวจำนวนการผลิตของทั้ง2บล็อกจะมีจำนวนการผลิตที่สูงถึง506 ล้านเหรียญ นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงไม่มีการประกาศรับซื้อเหรียญที่ผ่านใช้นะครับ เนื่องจากจำนวนการผลิตที่มากมายอย่างที่ผมแจ้งไป แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะครับ จะมีราคาตามหนังสือคู่มืออยู่ที่เหรียญละ 100 ถึง 150 บาท สำหรับบล็อกพู่สั้นนะครับ เหรียญที่ 4 เป็นเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 หลังตาแผ่นดิน เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีจำนวนการผลิตเกิน 100 ล้าน รุ่นนี้มีหลายบล็อก มีทั้งบล็อกธรรมดาและบล็อกที่หายากราคาหลักหมื่นถึงหลักแสน แต่วันนี้ผมจะพูดถึงบล็อกธรรมดาก่อน เหรียญ25 สตางค์รุ่นนี้มีจำนวนการผลิตทุกบล็อกทุกพิมพ์อยู่ที่ 620,480,000 เหรียญ นี่คือยอดจำนวนการผลิตของเหรียญรุ่นนี้ สำหรับราคาเหรียญที่ไม่ผ่านใช้จะมีราคาตามหนังสือคู่มืออยู่ที่ 100 บาท ส่วนเหรียญที่ผ่านใช้จะมีราคาอยู่ที่ 3 ถึง 15 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูเหรียญสุดท้ายเหรียญที่ 5 เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่สูงที่สุดของเหรียญกษาปณ์ไทย เหรียญที่ผมพูดถึงนี้ก็คือเหรียญ1บาทตาแผ่นดิน เหรียญนี้ผลิตขึ้นมาใช้เป็นเหรียญหมุนเวียนต่อจากเหรียญ1บาทตาแผ่นดินปีพ.ศ. 2500 ผลิตในปีพ.ศ. 2505 ผลิตยาวนานหลายพ.ศ. หลายปี และไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเหรียญและเปลี่ยนแปลงพ.ศ.ยังใช้พ.ศ.เดียวและรูปแบบเดียว เนื่องจากเหรียญนี้มีการผลิตที่ยาวนานและมีการใช้มาหลายปีพศมาก จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้มีจำนวนการผลิตที่สูงเกือบ 1,000 ล้านเหรียญ คือผลิตสูงถึง 883,686,000 เหรียญ ราคาเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้จึงมีราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะครับ มีราคาเพียง 3-10 บาทเท่านั้นเอง ส่วนถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะครับ จะมีราคาตามหนังสือคู่มืออยู่ที่เหรียญละ 100 บาท ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ เหรียญกษาปณ์ไทยที่มีจำนวนการผลิตสูงเกิน 100 ล้าน ทั้ง 5 เหรียญ 5 พศ ไม่ว่าจะมีจำนวนการผลิตที่สูงแค่ไหน ทุกเหรียญทุกพศทุกรุ่นที่เป็นเหรียญกษาปณ์ไทยมีคุณค่าและมีราคานะครับ สำหรับในแง่ของการเก็บสะสม เก็บยังไงให้มีความสุข เก็บแล้วสบายใจ เก็บให้ลูกหลานดูก็เก็บนะครับ เหรียญทุกเหรียญ มีความสวยงามอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ฝากกดไลค์ถ้ามีคอมเมนต์ในด้านไหนให้ผมปรับปรุงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ